ของเนี้ย โอ้โห พี่น้อง โอ้ยหยุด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 แม่ตัวนี้เถอะพี่น้อง เหลืองหุยแล้วครับ กี่ดินครับพี่น้อง ผู้ดักครับ มาพี่น้อง โอ้โห สุดยอด โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ เหลืองหุยนะครับ โอเคระดับหนึ่งครับพี่น้องครับ สี่ครับ ประมาณ4 โลได้อยู่พี่น้อง ครับ ปลาดุก สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องสู้ขุทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมน้ำเนาะครับเนาะ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมบรรจง Family ครับ วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดธงพี่ไม้ครับพี่น้องครับ วันนี้มาหมายปลาดุกครับพี่น้อง หมายปลาดุก คลิป เมื่อมันคลิปที่แล้วนะครับเนาะคลิปก้อนนั้นเนาะคลิป ก้อนคลิปที่แล้วนะครับโอ้ย ปากอะไร ขี่มากับผู้แขกเนาะครับเนาะที่ได้ไป10 โลครับพี่น้อง ผมใส่อยู่ทางพูนครับใส่อยู่ทางใต้ วันนี้ก็เลยดันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ดันขึ้นมาเทิงๆอีกหน่อยหนึ่ง แล้วรอกันนี่แหละครับ เมื่อกี้ เส้นเบ็ดประมาณ5-6 คนนี่แหละครับพี่น้อง เราถามว่าอยู่บ้านไหนท่านว่า อยู่บ้านนนทองแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านหนองปือครับเพิ่นก็มา5-6 คนเพิ่นบอกว่ามาพักน้ำมันก็ได้ว่าท่านเอาว่าขี่รถมานี่แล้วก็เลย เอาไว้งวดหน้าเนาะครับเนาะเอาไปใส่น้ำเพิ่น เพิ่นมาหลายอยู่ครับเบ็ดมีเท่ากำบักใหญ่เลยเนี่ยใส่เดือนนี้กันครับ ขอให้เพิ่นมันๆก็แล้วกันครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาผมมาผู้เดียวครับมื้อนี้มาลุยเดียวเลย เอาเบ็ดมา80ครับพี่น้อง หมู่นั้นมันหักแล้วก็มันขาดเนาะบ่ทันได้ยักใหม่ครับเอามาแค่80เอาเงี้ยใส่เดือนคือเก่าพี่น้อง เงี้ยใส่เดือนดินเงี้ยตะคู่แหละครับพี่น้อง นี่หมายเฮาก็เป็นหมาย น้ำหน่อยๆครับพี่น้อง น้ำหน่อยๆน้ำบ่หลายครับ มันสิเทิงหม่องที่มันถึกดีๆขึ้นมาอย่างน้อยหนึ่งบ่รู้ว่า มันสิหมานคือเก่าบ่นะพี่น้องนะ เอาขึ้นมาเทิงจักหน่อยครับบ่อยากใส่หมายเก่าครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่เบ็ด น้ำกัน ไปลุ้นไปติดตามน้ำกันครับพี่น้องว่ามันสิหมานคือบ่หมานครับคลิปนี้ โอเคมันสิปังคือบางคลิปที่แล้วบ่นะครับเนาะ10 โล ลงวันนี้มันจะได้ฮอด10 โลบ่ครับพี่น้อง โอเคใส่เบ็ดแล้วก็ลุ้นยามน้ำกันเนาะครับเนาะ พี่น้องไป พี่น้องครับใส่เบ็ด อุ้ย ผมใส่จนสิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง หมายมันหกครับพี่น้องตั้งกล้องยากๆเลย ถ่ายพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ หกครับพี่น้องเบิ่งกันแท้ ถามว่าย่านงูบ่ บ่ย่านครับพี่น้อง <laughs> มีเกือบบูอยู่พี่น้องบ่ต้องย่านครับ รอบที่แล้วมา แถว66เนาะครับ งูเหลือมอ่อครับมันกินเบ็ด2ตัวเลยครับกินหลังเดียวกันมันถึกปลาเข็งนะมันก็กินคนละข้าง ตัวซ้ำแขนนี่แหละพี่น้อง ลายอำทายมันจะยานอยู่แต่ว่ามันกับบ่เป็นตาย้านนะครับ คันเฮาบ่ย้านมันเฮาบ่ไปนั่นมันก็บ่เฮ็ดหยังเฮาดอกพี่น้อง ไปครับอันแท้มันหกครับพี่น้องครับ ต้องขออภัยครับพี่น้อง ไปครับเห็นปะครับ ยังหกเลย มันแท้หกครับพี่น้อง ต้องขออภัยครับมันอาจจะบังกล้องแล้วครับหญ้า บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะธรรมชาติ ตะเวน โอ้6 โมงแล้วครับพี่น้อง6 โมงแลงแล้ว แต่ว่าตะเวนมาท่านได้ตกดินอยู่ ก็ยังยากจังน้อยครับพี่น้องมื้อนี้ ไปต่อครับพี่น้อง ขออนุญาตนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับพี่น้องครับ คลิปนี้ต้องขออภัยครับพี่น้องครับบ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่แต่กระแทวหกครับพี่น้องครับ ต้องขออภัยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวสิร้องยางยามกลับไปเบิ่งว่ามันจะถึกบ่ มันจะได้ปลาเข็งไปกี้บ่พี่น้อง โอเคครับต้องขออภัยครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจะเข้ากันเด้อ ยางยามมา บ่ถือจักตัวครับพี่น้องครับเหี่ยหล่อนทุกหลังเลย โอ้ยแม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ว่าสิบ่ใส่หมายเก่าแล้วอุตส่าห์ดันมาทั้งทึ่ง บ่ถือเลยพี่น้องเหี่ยหล่อนทุกหลังเลยครับ บ่รู้ว่าปลาหยังกินนั่นแม่นปลาเข็งแหละครับแต่ว่ามันบ่ติดเบ็ด เดี๋ยวเฮาลุ้นกัน รอบแรกมั้งพี่น้องว่ามันสิกินบ่ คันปลาสิหลายนี่มันสิกินรอบที่แรกกับรอบสองครับพี่น้องรอบแรกรอบสองครับมันสิได้หลาย คันรอบแรกรอบสองบ่ถือแสดงว่า บ่หมานแท้มื้อนั้นครับ อาจจะได้กินอยู่แต่ว่าอาจจะบ่ได้หลาย คันสิหมานมันสิหมานรอบแรกกับรอบที่สองครับพี่น้อง แก้มหน่อยครับพี่น้อง ตั้งไฟไว้ก่อนครับ สวัสดีกันตอนยามครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับอีแต้มที่สองครับส่วนแต้มแรกใส่กระปุงไปแล้ว ปลาเขามุนเลย อุ้ยโอ้โห มาแล้วครับพี่น้อง โอ้โหเหลียงอุยหุยครับพี่น้องครับ ลูกใหญ่ครับพี่น้องมา หมันหมัน ตัวแม่พี่น้อง งามแห้งพี่น้องโอ้ สุดยอดครับ ห่วยเขาท้ายแล้วพี่น้อง แต่ว่าฟ้าเหลี่ยมแม่มาบแม่มาบอยู่พี่น้องเอ้ยอย่าผมตกเด้อฟ้าเอ้ย พยายามจักสองรอบสามรอบก่อนขั้นที่ตกก็ได้ เตรียมแรกมาแล้วครับ เตรียมสองมาได้อะเตรียมแรกของขังไว้แล้วพี่น้อง <coughs> เปลี่ยนเฮียก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหลังใดถือขีดไทยเบิ้งแบบนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ เป็นช็อตเป็นช็อตไปครับเพราะว่าเบ็ดมันหลายหลังเนาะครับเนาะ ทางกับหกครับ ต้องขออภัยพี่น้องไว้ก่อน พี่น้องครับ แต้มที่สามครับพี่น้อง ยวบยวบอยู่ครับ ฮึบนี่ ลุก นะสวยๆครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้แจ๋ว งามเลยครับพี่น้อง ปลาเข็งก็ถือดีดีครับแต่ว่า ผมไม่ได้ถ่ายเบิ้งนะครับเนาะปลาหมอครับมีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ่ายไปเบิ้งตอนเอาใส่กระปุงเนาะครับเนาะเอาใส่กระสังเข้า พี่น้องครับ <coughs> แต้มที่สี่ครับพี่น้องครับ โอ้โห มาแล้วไอ้ลูกใหญ่มาแล้วครับ โอ้โหพี่น้องครับ เริ่มครับ เริ่มมาแล้วครับปลาดุกเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว สีแต้มแล้วครับผม ไม้66ที่ผมถ่ายเบื้องแรกนะครับมันแท้เนี่ยแถวนี้ไปประมาณ10หลังครับ อันนี้หลังแรกถึงแล้วครับ แต้มที่หาครับพี่น้อง ปลาอะไร โอ้โหไอ้ดุกอีกแล้ว ยาของเด้อ ครับพี่น้อง ว้าว หาแต้มครับผม หาแต้มแล้วพี่น้อง สวยๆครับพี่น้อง ไปละเบ็ดผมเดียว น้องครับมาอีกแต้มแล้วครับ มาอีกแต้มแล้วครับ ใช่ละ นี่พี่น้อง ดุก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 อีกแล้วพี่น้อง ฮึบ ว้าว เป็นอยู่บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องแต่ว่างาม เหลืองอุ้ยหุยครับพี่น้องครับ โอ้เลือดออก ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อโอ้เลือดออกเลย โอเคครับพี่น้องขออนุญาตเก็บครับ มาอีกแต้มครับพี่น้องครับ พุ่นครับนอนลุงลุงอยู่ข้างในพุ่น ครับพี่น้อง ไงเลยครับ พุ่นครับ โอ้ยดุกครับพี่น้อง ดุกใหญ่ดุกใหญ่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห มาตัวนี้ไหม น้ำผักใหญ่พี่น้องครับ โอ้โหบังใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ แต้มที่6แต้มที่7ครับพี่น้อง โอ้เราแปลก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องนะ พี่น้องครับแต้มนี้ อยู่ข้างทางครับพี่น้องครับ ตาแดงจึ้งครึ่งอยู่พุ่นพี่น้อง ฟังมันสั้นด้วยพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง โอ้ยหยุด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 แม่ตัวใหญ่เถอะพี่น้อง เหลืองหุยแล้วครับ กี่ดินครับพี่น้อง ผู้ดักครับ มาพี่น้อง โอ้โห สุดยอด โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ เหลืองหุยนะครับ แต้มที่เท่าไหร่บุพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปนับกันครับ ใส่เหี้ยไว้เหมือนเดิม นี่ใส่ขางทางครับพี่น้อง ใส่ขางทางไอ้ทางคนเที่ยวนี่แหละครับ หมายเขาบ่ค่อยหลายมื้อนี้หมายแค่2-3ให้ครับก็เลยใส่ขางทางนั้น มาแล้วขางทาง อึ๊บ โอเคไป กินครับต่อครับ มาพี่น้องมา สรุปผลงานรอบแรกกันครับ โอเค เอาปลาดุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้ว1แต้มมันบ่2ครับพี่น้อง2 3 4 5โอ้โหบดีบลมเลย6 6 7พี่น้อง8โอ้ตัวนี้ตายแล้ววะเนี่ย ตายปะเนี่ย โอ้มันเขาทับกัน8พี่น้อง8โอ้ใส่น้ำคนตายปะเนี่ย คืนมาหน่อยเนาะ8แต้ม9แต้มครับพี่น้องครับโอ้โหบอกล่มเลยพี่น้องตัวนี้9แต้ม10แต้มครับตัวหลุดเมื่อกี้เนี่ยครับคันบ่หลุดก็10แต้มแล้วพี่น้องโอ้เสียดาย บัดนี้ปลาเข็งเนี่ยบัดนี้พี่น้อง ตัวใดบ่ตายผมก็สิขังไว้ครับ ปลาเข็ง แยกไว้ครับพี่น้องขังน้ำกันมันตายครับ มันไปบาดปลาดุกครับพี่น้อง เจ็ดเหลือนเบิด โอ้ปลาเข็งก็ได้หลายอยู่ตายบ่ได้ว่าพี่น้อง เสียดายแท้ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง นะครับ เป็นหลุนใหญ่เลย พอหน่อย ที่ปลาเข็งอ่ะพี่น้อง ไม่แม่นหน่อยๆเลยครับตายเบิด พุ่น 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 ตายไปเนี่ย ตายแล้ว พุ่นพี่น้อง ปลาหมอปลาคอตัวหนึ่งครับตาย โอ้ย หอยเชอรี่สีทองครับพี่น้อง พออยู่หน่อยหนึ่งครับเอาไว้จีกัน พี่น้องเบิ่งแต้มนี้ครับ ปลาดุกไงครับพี่น้องครับ โอ้โห หัวเบลอครับพี่น้อง โห ตัวใหญ่มากครับพี่น้องตัวนี้ เจอกันรอบที่สองครับพี่น้องครับ big big ครับพี่น้อง big big โอเค เก็บครับพี่น้อง น้อง ไม้แต้มครับ อึ๊บ ชุบนี่ ว้าว ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวพี่น้อง โอ้ยแต้มนี่ครับ งามงามเลยครับ อ้วนตับพี่น้อง โอ้ยยังงามครับพี่น้องตัวนี้ โอเคขออนุญาตเก็บครับพี่น้องมาอีกแต้มแล้วรอบสองครับผม พี่น้องครับเบิ้งเบ็ดหลังนี้ครับ ครับ ถึงยึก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 ครับ แล้วจะเป็นไอ้ดุกใหญ่ครับพี่น้อง ของเนี้ย งาม โอ้โห ป๊าดตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ ป๊าดพี่น้องครับอ้วนตับเลยครับ ครับเหลืองหุยเลยครับ เดี๋ยวแต่รุ่นนี้คือดีๆเนาะพี่น้องเนาะ เต็มใหม่เต็มมือเลยครับ โอเคพี่น้อง งามครับตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม งามเลยครับตัวนี้ครับบลุ่มเลย เบิ่งผลงานรอบสองกันพี่น้อง โอ้ยฝนตกบักแห้งครับพี่น้องครับ บอกอยู่รอบแบบว่าอย่าให้ฝนตกเด้อพะนะ ตกแห้งครับพี่น้องเปียกเบิดเอาผ้ามาใส่ ห่อผ้าไว้ เปียกเบิดเลยพี่น้อง ปลาเข็งก่อน ตายเบิดแล้ววะ ไม่อยากให้มันตายพี่น้อง จะได้ ตายเบิด ปลาดุก สองสามแต้มสี่แต้มครับพี่น้อง นี่เป็นปลาคอครับพี่น้อง ปลาเข็งตาย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องตอนแจ้งครับพี่น้อง ตะเวนขึ้นแล้วพี่น้อง เก็บกู้เบ็ดมาเรียบร้อยครับผม ยามมาเรียบร้อยเก็บมาเรียบร้อยครับพี่น้อง ช็อตตอน กู้เบ็ดเปิดได้ไทยเบิ่งเนาะครับ ได้อยู่2-3แต้มครับพี่น้องครับปลาคอกับปลาดุกครับ มาสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ฝนดินดุงดังดุงดังมาแล้วพี่น้อง ก็ถือคลิปนี้ก็ถือว่า ก็โอเคระดับหนึ่งครับพี่น้องครับ สี่ครับ ประมาณ4 โลได้อยู่พี่น้อง ครับ ปลาดุก ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาคอ3-4ตัว ประมาณ4 โลนี่แหละพี่น้องประมาณ3-4 โลกว่าๆ4 โล โอเคพี่น้อง ครับเขียวอยู่พี่น้อง คลิปนี้ ก็ต้องขออภัยพี่น้อง ไว้ก่อนเนาะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ คุกๆคักๆจักหน่อยพี่น้อง หมายกับหกๆแล้วก็ ยามรอบแรกก็ถือดีครับพี่น้อง9แต้ม10แต้มอยู่บัดยามรอบแรกไปแล้วฝนตกอีกพี่น้องตกแข้งเลย เปียกเบิด วันนี้รอบ2รอบ3รอบกู้ก็ ปลาร้องปลาแหลงพี่น้องปลาไม่ค่อยกินเลยครับเพราะว่าฝนตกลงมา แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่ครับรอบละ4-5แต้มอยู่ครับ เดึกๆมา รวมๆแล้วก็ประมาณ4โล4โล5โลนี่แหละพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ บ่ได้ฮอด10โลคือมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนั้นฝนบ่ตกได้อากาศดีโอ้สุดยอดครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับเนาะให้จง Family ครับ คลิปหน้าสิมีหยังอย่าลืมนะพี่น้องเนาะกดติดตามไว้ครับ คลิปหน้าผมว่าสิไปลุยบ้าน พุทราครับพี่น้องบ้านปลาซ่าบ้านตะบองครับ มันมีหมายหนึ่งผมไปใส่มันนั้นมันกับปลาดุกตัวใหญ่อยู่ปลาดุกปลาคอตัวใหญ่ตัวอ้วนพร้อม ไม่แน่ใจว่าเขาใส่หรือยังแต่ว่าก็ลองไปเบิ่งนะครับเนาะ ช่วงนี้คนมันใส่เบ็ดหลายครับ กะ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับ บุกไม้ปลาดุกครับน่าจะเป็นไม้ EP สุดท้ายแล้วครับไม้ปลาดุกตัวนี้เดี๋ยวให้มันห่างๆโดนๆก่อนยังมาลุยใหม่ครับพี่น้องครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเท่านี้เนาะครับเนาะแจ้งแล้วเดี๋ยวแต่งของกลับบ้านก่อนพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ โชคดีสุขุทุกคนครับพี่น้องสุขภาพแข็งแรงลำๆด้วยๆนะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ย ปวดขาปวดแข้งเลยพี่น้องเอ้ย